คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ฝากถึง ชาวแก๊งดาวอังคาร อย่าดราม่ากันเยอะ ไม่ชอบก็เลื่อนไป ทำเพื่อความบันเทิง ใครจะเก่งมันจะเกิดเนาะ พ่อมึงคาบกล้องมันจะเกิดหรอควาย เด็กๆหนูๆไม่ควรทำ ไม่ควรลอกเลียนแบบ เพราะมันคือคนโง่ที่ทำให้เจ็บตัว บายบาย ติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด